วนฝูงวน
หมึกตัวนี้ไซส์ศอกนะไม่ใช่ไซส์คืบนะ หมึกไซส์ศอกอะตัวสุดท้ายของบ่อ
เด็ก ไซส์ศอกปลาสองศอก
<laughs>
สอบสอบเด็กๆวะ เด็กเพิ่งคลอด
ไม่รู้ว่าดึกๆกับผมยืนถือรอแล้วอ่ะกดทียกฟาดตับเลย ใจเย็นนะพี่ใจเย็นใจเย็นเลยมาแล้ว
ตะกั่วโลนึง
ไม่ยอมไม่ยอม
โดนไปแล้ว
ส่งมาส่งมาส่ง เฮ้ยใจเย็นสิกลัว
ระวังหัวโขกคนคนคนดึงนะระวังตะกั่วโขกหัว
พี่อย่าหอบเลยพี่ เออ พี่อย่าหอบพี่หอบทำไม
ปะโป๊กก็เข้าโรงพยาบาลเลยนะนะ
พี่พี่อย่าหอบพี่อย่าหอบโอ้ย
อุ้ยอ่ะดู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 ตะกั่วดิ
เส้นเนี่ย สองเส้นอ่ะ
เนี่ย ก็กัดกันมันขาดไปหมดหมดแล้ว
แล้วมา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 แล้ว สวย
ไอสัตว์บาดิไอ้เหี้ย
ดึงฝั่งนี้ดึงฝั่งนี้ นี่นี่
โดน
เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เออน่ะก็จะเห็นคนเล่นหน่อย
อ่าแล้ว
ระวังลูกหมุนนะ โชว์
เสียงหัวเราะอีกแล้วเสียง
สวย แคนเซิลหน่อยครับ
ให้ยา
ให้ยาเลยพี่
ให้ยา
หาง
โอ้
โล
โอ้
ไม่ใหญ่นะวิ
โอ้ อย่าห่อไป
อยู่
ร้อย
เข็มเดียว
สลบไปหนึ่ง
เข็มเดียวจอด แคนเซิลนะเข็มเดียวจอดรู้เรื่อง คุณเจ้าของคือครับ
ปลาลัด
ยอดครับผม
อุ้ยลื่นลื่นลื่น หันข้างนะ
เวลาหล่นน้ำก็ไอ้นี่ไปตักใหม่ได้
หล่นน้ำ